อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผม AlexDev นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม AlexFlasher เวอร์ชันที่ สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็อ่าเข้ามาหน้าแรกเลย มันก็จะมีสถานะการเชื่อมต่อของสาย เอฟ ที ดี ไอ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของจำนวนการแฟลชคือจำนวนการอัด ก็จะมีอ่า ไอ ดี อี ซี เอ็ม ก็คือเป็น ไอ ดี อี ซี เอ็ม ของกล่องนะครับ เฉพาะกล่องนั้นจะมีรหัสที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี bin จะคล้ายๆกับ ไอ ดี อี ซี เอ็ม เลยนะครับ ก็คือแต่ว่ามันจะต่างกันที่ว่า ไอ ดี อี ซี เอ็ม ตรงนี้มันจะอ่านจากกล่อง อี ซี ยู โดยตรงนะครับ ส่วน ไอ ดี bin มันจะอ่านจากไฟล์ .bin ที่เราเพิ่มในเลือกไฟล์ bin นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ start offset กับ checksum นะครับ ก็คือปกติเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมผมมันเป็นแบบระบบออโต้นะครับ มันใส่ให้เองนะครับ ตามขนาดกล่องเลยนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดระบบมันผิดพลาด ถ้าคุณอยากแก้ไขเลขเองก็กด manual checksum มาครับ โอเค แล้วเราก็สามารถแก้ได้เลยครับ นี่เราก็ปิด ถ้าปิดมันก็จะลบนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบสายให้ดูก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะ อ่า นี่ผมก็เสียบสาย เอฟ ที ดี ไอ เข้ากับพอร์ตคอมแล้วนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่ามีการเชื่อมต่อสาย แล้วไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าสายเชื่อมต่อได้ปกติ ต่อมานะครับ มันก็จะบอกว่ากรุณาเชื่อมต่อรถทับเปิดกุญแจเพื่อใช้งานนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราจะใช้งานแฟลชนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมต่อกับกล่อง อี ซี ยู ก่อนนะครับ ก็คือเอาเปิดสวิตช์กุญแจครับ เสียบปลั๊กสาย เอฟ ที ดี ไอ แล้วก็หัวปลั๊ก K-line เข้ากับรถ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เปิดอ่ะพอผมเปิดนะครับ มันจะมีรหัสกล่องแสดงมาตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่ารหัสกล่องนี้เป็น เค ศูนย์ สาม เอช ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี อี ซี เอ็ม เป็นรหัสนี้ แฟลชไปแล้วสามครั้ง ก็คืออัดไฟล์เข้ากล่องไปแล้วสามครั้งนะครับ เลขอัดก็จะเป็น แปดพันทับศูนย์นะครับ อ่ะทีนี้อ่าตรงนี้มันก็จะแสดงสถานะว่ากำลังเชื่อมต่อ อี ซี เอ็ม นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัดไฟล์เข้ากล่องกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปอัดไฟล์เข้ากล่องเดี๋ยวลืมฟังก์ชันนี้เลย ตรงนี้เช็คแบตก่อนอัดคุณต้องเช็คอยู่แล้ว ผมทำฟังก์ชันมาให้แล้วนะครับ แล้วก็แค่กดติ๊กรอแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อเมื่อกี้ผมยังไม่ได้คลิกเข้าไปอ่ะรอมันแป๊บหนึ่งติ๊กแล้ว รอแป๊บ อ่า ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ของผมนะครับ อยู่ที่ สิบจุดเก้า โวลต์นะครับ ก็คือ เริ่ม เริ่มเฝ้าระวังแล้วแหละ มันเริ่มต่ำแล้ว ก็ปกติก็ ถ้าต่ำกว่า สิบ นี่ก็คืออันตรายแล้วแฟลชไม่ได้แล้วกล่องอาจจะหลับได้นะครับ อาจจะเข้าสู่โหมด sleep ได้ อ่า อันนี้ สิบจุดเก้า ใช่ไหม เราก็กดปิด อ่า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแฟลชไฟล์ .bin เข้ากล่องนะครับ ในฟังก์ชันโปรแกรมผมนะครับ เราจะสามารถ อ่า ลากไฟล์นะครับ นี่ ลากมาใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ไฟล์มันจะเด้งเข้ามาอยู่ตรงนี้เอง หรืออีกวิธี อ่า กดเลือกไฟล์ bin ครับ แล้วเราก็ไปหาตำแหน่งไฟล์ของเราเลยนะครับ ของผมไป เค ศูนย์สามใช่ไหม ผมก็หา เค ศูนย์สาม อ่า อยู่ไหนวะ อ่า นี่เจอแล้ว เข้าไปเลย แล้วก็มาติ๊กไอ้ dot bin ลงท้ายด้วย dot bin นะ กดเปิดนะครับ มันก็จะมีไอ้ลองแซงมาบอกด้วยนะว่า ไอ ดี ไฟล์กับ ไอ ดี อี ซี เอ็ม ของรถเราเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า ไฟล์ถูกต้องไหม ตรงกันไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดตรงมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงมันก็จะขึ้นฟ้องเลยนะครับ ว่าไม่ตรงนะครับ โอเค ต่อไปก็กดตกลง อ่ะ ทีนี้การที่จะเริ่มแฟลชนะครับ ก็ ง่ายๆเลย หลังจากเชื่อมต่ออะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ หลังจากเพิ่มไฟล์เรียบร้อย กดอัพไฟล์ อ่ะ แล้วเราก็รอครับ ในส่วนนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งนาทีนะครับ ประมาณ ห้าสิบเก้า วิถึง หนึ่งนาทีนะครับ ไม่เกินนี้ อาจจะมีเกินไปนิดนึงนะครับ แล้วแต่สายทุกคนด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ รอมันไปก่อนนะครับ อ่ะ ก็ เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ ขึ้น อัดไฟล์สำเร็จ แล้วมันโปรแกรมมันก็จะบอกให้เราปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดกุญแจใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำตามที่มันบอกไปเลยครับ อ่า เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจมาใหม่อีกครั้ง จะสังเกตได้ว่าจำนวนการแฟลชมันจะขึ้นมาเป็นสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับในส่วนของการแฟลช ไฟล์เข้ากล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็เสร็จแล้วจบเลยง่ายๆแบบนี้ ต่อมาเรามาดู ฟังก์ชันพิเศษในโปรแกรมของผมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆให้เห็นเฉยๆก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมารีวิวทีละฟังก์ชันเลยนะครับ สอนใช้ทีละฟังก์ชันเลย อ่า รูปบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น คลิกเข้ามาเลย รอสักครู่ อ่ะ ในรูปบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะมีแสดงรายละเอียด Hardware ไอ ดี ของเรานะครับ ก็คือโปรแกรมผมเนี่ยมันจะขายเป็นเครื่องๆไปนะครับ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายแบบว่าเอาไปก็คือเอาไปขายต่อไม่ได้อะครับ ก็ประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นกฎการใช้งานนะครับ ก็คือ อ่ะตามนี้เลยอ่านเอาแล้วกัน โอเค อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ในส่วนนี้กดกากบาท มาในตั้งค่านะครับ ในตั้งค่าจะมีเป็น ตรวจสอบอัปเดต แล้วก็ เน็ต แปดจุดศูนย์ ก็คือ ตัว fix แก้ปัญหาตัวอัปเดตถ้าในกรณีที่เรากดอัปเดตไปแล้ว มันไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ต้องติดตั้ง .เน็ต แปดจุดศูนย์ กันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็จะมีเป็นเปลี่ยนโลโก้ก็คือภาพตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนในร้านของเราได้นะครับ เปลี่ยนเป็นรูปของเราได้เลยตามใจชอบ แต่ถ้าเกิดเราอยากคืนค่าเดิมนะครับ ก็กดคืนค่าโลโก้ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ต่อไปจะเป็นติดตั้งฟอนต์โปรแกรมก็คือ ไอ้พวกตัวหนังสือนะครับ เพื่อความสวยงามของ ยู ไอ นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ อันนี้เป็นลบ cache ไฟล์ขยะ Windows นะครับ ก็คือไฟล์ที่อยู่ใน percent temp อะครับ เป็นไฟล์ขยะก็สามารถลบได้ผ่านโปรแกรมผมเลย อ่ะ อ่า ในส่วนนี้ปิดเปิดตาราง หน้าต่างเทียบไฟล์ก็คือ ไอ้หน้าต่างที่มันเทียบ ไอ ดี อี ซี เอ็ม กับ ไอ ดี bin นะครับ มันเทียบกันว่าตรงกันไหมก็คือ ถ้าเราปิดหน้าต่างมันก็จะไม่แสดงนะครับ แต่ถ้าเราเปิดมันก็จะแสดงครับ อ่า ในส่วนของแรงดันแบตก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราปิด อ่า ฟังก์ชันตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ มันจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราเปิดมันจะมีให้เช็คแบตนะครับ ก็ประมาณนี้ คืนค่าเดิมโปรแกรมทั้งหมดก็คือ อ่า พวกทุกการตั้งค่าที่เราตั้งค่าใหม่ครับ มันจะคืนเป็นค่าเดิมของโปรแกรมเป็นค่า default หมดเลยนะครับ อ่า ในส่วนตัวนี้โหมดการคำนวณรหัสอ่าน offset ก็จะมีเป็นอ่าน อี ซี เอ็ม อ่าน dot bin ก็คืออ่านจาก อี ซี เอ็ม ก็คือ อ่า เลข checksum อ่ะ มันจะอ่าน อ่า จากกล่องก่อนนะครับ มันจะอ่านจากกล่องว่ากล่องรหัสนี้ควรใช้เลขตัวไหนนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นอ่านจากบินก็คือมันก็จะ คำนวณว่าไฟล์นี้ขนาดเท่าไหร่ควรใช้เลขเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็แค่วิธีการเลือกให้กดไปแบบนี้ เสร็จแล้วครับ แค่กดเลือกแบบนี้ แต่ผมจะเอาเป็นตั้งค่าอ่านจาก อี ซี เอ็ม นะครับ เพราะมันจะชัวร์ที่สุดนะครับ อ่า เสร็จตั้งค่านะครับ เรามาดูในส่วนของ เมนูฟังก์ชันการตกแต่งที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มมา รอสักครู่ เข้ามานะครับ จะมีเป็น Write Data หนึ่ง Write Data สอง Write Data เกรดล้วน เช็คโค้ด ดี ซี ลบจำนวนแฟลชเขาดูด EPROM แล้วก็ดูดไฟล์รถ ล็อกหมุนล็อกดูด ฟังก์ชันเสริมโดย auto ก็จะเป็นพวกปลดมัดปลดขาตั้งต่างๆของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับปลดการจ่ายน้ำมันใน ซี พี เอส ศูนย์ ก็คือปลด limit รอบเดินเบานะครับเอาง่ายๆตัวนี้เป็น ตั้งค่ารหัส Security อี ซี เอ็ม ก็คือในกรณีที่เราจะดูดไฟล์นะครับ ก็คือถ้าเราแก้เลขนี้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ไอ้เลขก่อนจะดูดไฟล์ตามนะครับ มันจะไม่สามารถดูดได้นะครับ ประมาณนี้ เปลี่ยน ไอ ดี กล่องก็คือเป็นเปลี่ยน อี ซี เอ็ม นะครับง่ายๆ อันนี้ Read ไอ ดี Smart Key นะครับของพวกที่เป็น รุ่นอ่ากุญแจรีโมทนะครับ ถ้าใครทำบาร์โค้ดหายก็สามารถดูดรหัสออกมาดูได้นะครับหรือว่าจะรีเซ็ตรหัสก็ได้นะครับ อ่าอันนี้เปลี่ยน ไอ ดี กล่องใหม่ก็เหมือนเหมือนอันนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้จะรองรับอ่า เยอะกว่านะครับอ่าประมาณนี้ ในส่วนของจูนโปร อาร์ ที จะมีเป็นติดตั้งจูนโปร อาร์ ที ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีเป็น license ลงทะเบียนของจูนโปรนะครับอ่าแก้ fix นับถอยหลังนะครับ ไม่ให้มันขึ้น อันนี้ตัวช่วยจูนหาค่าส่วนผสม อ่าเผื่อใครมองไม่เห็นภาพ จะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็คือ เราสามารถจูนได้แบบไม่หลงทางเลยนะครับ ก็คือ หลักการทำงานก็ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ามาสอนแบบละเอียดดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวคร่าวๆก็มีประมาณนี้ จะขอเปิดเข้าใหม่ก่อน อ่ะเสร็จส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จูนโปรไทยก็เหมือนตัวนี้แต่ว่าแค่เป็นภาษาไทย ส่วนเสริมมีแปลงไฟล์ อี ซี ยู เอ ซี จี ไปให้เป็น .bin นะครับ ก็คือแปลง อันนี้ก็เป็นสลิงตัวแก้ driver ยู เอส บี นะครับ ก็ถ้าใครใช้ สามจุดสาม อยู่แล้วก็ต้องเข้ามาที่ตัวสลิงตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแก้ driver ให้เป็นอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น Restart โปรแกรม เช็ครหัสกล่องที่มีในระบบก็คือไอ้รหัสกล่องตัวนี้ครับ ที่ผมเพิ่มไว้ในระบบก็จะขึ้นมาทั้งหมด ในฟังก์ชันนี้ ลง driver สาย เอฟ ที ดี ไอ ก็คือโปรแกรมผมอ่ะมันใช้ driver เอฟ ที ดี ไอ นะครับ ก็คือต้องลงทุกเครื่องนะครับ ก็ส่วนมากเขาก็ใช้ driver ตัวนี้กันนะครับ ตัดต่อไฟล์ bin ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ในการที่เราดูดไฟล์รถ หกสิบสี่ เค นะครับ มันจะดูดได้ไม่เต็มนะครับ มันจะได้แค่ สามสิบสอง เค บี นะครับ ผมเลยทำฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ให้มันสามารถนำไฟล์กลับไปอัดต่อได้อีกครั้งก็คือ หลักการนะครับ จะนำไฟล์ สามสิบสอง เค บี นะครับ มาตั้งไว้ก่อน แล้วจะดึงไฟล์ standard ท่อนล่าง ท่อนที่ขาดหายไป เอามาเติม เอามาเติมเต็มในส่วนของไฟล์ สามสิบสอง เค บี นะครับ ให้มันเต็ม หกสิบสี่ ก็ประมาณนี้ ก็พวกข้อมูลตารางน้ำมันองศาไฟก็มันก็จะอยู่ครบปกตินะครับ มานี้ส่วนรอบตัดก็อาจจะหายนะครับ อาจจะเป็นรอบของ standard นะครับ เพราะว่าส่วนล่างข้อมูลส่วนล่างมันโหลดไม่ครบนะครับ ประมาณนี้ นี้คำนวณ ซี ซี เครื่องยนต์ไม่มีอะไรมาก limit การฉีด เอ็ม เอส ก็ limit แต่ย่านรอบนะครับ ว่าควรฉีดไม่เกินเท่าไหร่ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนใช้งานฟังก์ชันแบบ ละเอียดกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook ด้านล่างนะครับ ราคาไม่แรงครับ ไม่เกินหนึ่งใบเทา โอเคครับบายครับ ไปก่อน